การประดิษฐ์ตานกยูง การตัดแบบ ตัดกระดาษตามขนาดที่กำหนด พับครึ่งกระดาษตามยาว แล้วตัดเป็นโค้งครึ่งวงรี จะได้แบบกระดาษสำหรับนำไปใช้เป็นแบบเพื่อตัดใบตอง ตัดแบบใบตองโดยวางใบตองสลับทางกัน4ชิ้น นำแบบกระดาษวางบนใบตอง แล้วตัดตามแบบกระดาษ นำแบบกระดาษออก เย็บติดกึ่งกลางด้วยเครื่องเย็บหรือด้าย ขั้นต่อไป พับกลีบนิ้วมือนาง แล้วนำไปยกยอจำนวน4ชั้น เมื่อยกยอครบ4ชั้นแล้ว ตัดด้านล่างให้ตรงเสมอกัน นำแบบและกลีบยกยอมาประกอบเป็นตาชั้นนอก โดยนำกลีบยกยอสอดไว้ด้านในของแบบ ยอดแหลมของแบบอยู่กึ่งกลางกลีบยกยอชั้นล่าง เย็บติดทั้งทางด้านหน้าและด้านหลัง พับกลีบแหลม แล้วนำไปสวมเข้าด้านข้างของแบบ ดันกลีบแหลมให้ชิดกับกลีบยกยอด้านบน พับสันทบกับด้านหลังเป็นกลีบกุหลาบ เย็บติดทั้งทางด้านหน้าและด้านหลัง พับกลีบแหลมกลีบต่อไปนำมาสวมเข้าด้านล่างของกลีบแรก ลดลงจากกลีบแรกประมาณเศษ1/4นิ้ว หรือน้อยกว่า กลีบถัดไปทำเช่นเดียวกัน พยายามจัดกลีบให้ชิดแนบกับแบบ และเย็บไปตามโค้งของแบบ
ขวัญไม้จันทร์เพลิดเพลว ขวัญมาแล้วมาสู่
เมื่อเย็บลงมาถึงด้านล่าง แบบจะเริ่มโค้งเข้า ให้ตัดชายส่วนเกินด้านล่างออกตามโค้ง แล้วจึงเข้ากลีบกุหลาบกลีบต่อไป
เก็บเอาไว้
และให้บิดกลีบเฉียงเข้าด้านใน
ยามเมื่อทุกข์ เจ้าอย่าคลาย
เข้ากลีบกุหลาบมาถึงด้านล่าง กลีบกุหลาบที่บิดเข้าสันทบจะมีลักษณะเกือบเป็นเส้นตรง
ไหนจงมา รับได้ชัยยามาคล้องผ้าแพรกับเจ้า
เมื่อเย็บจนสุดปลายใบด้านล่างแล้ว ตัดชายส่วนเกินออกไปตามโค้งของใบ
มาเยอะขวัญเอ่ยมาเยอะขวัญ
เข้ากลีบกุหลาบอีกด้านหนึ่ง ด้วยวิธีการเช่นเดียวกัน จัดยอดแหลมของกลีบกุหลาบให้เสมอกับด้านฝั่งตรงข้าม
ไกลขอให้มันเฮา จงอย่าคิดอะไรสู่เก่า ขออย่าเว้า
เมื่อเย็บจนสุดแล้ว ตัดชายส่วนเกินด้านล่าง ให้โค้งมนไปตามแบบ
ค้างพลางพรม
การเย็บตานกยูงชั้นใน
ป่าเขาลำเนาไพร
เริ่มด้วยการพับกลีบนิ้วมือนาง
มาทัดพวงพยอง
จากนั้นยกยอกลีบนิ้วมือนางจำนวน3ชั้น
เราข้าน้อยแต่งไว้ ร้อยพวงมาลัยมาคล้อง
ยกยอกลีบนิ้วมือนางครบ3ชั้นแล้ว จากนั้น พับริบบิ้นสีแดงให้เป็นกลีบบัวสาย นำกลีบบัวสายริบบิ้นวางไว้กึ่งกลางของกลีบยกยอชั้นล่าง แล้วเย็บติด เข้ากลีบกุหลาบทางด้านขวาทับกลีบบัวสาย เข้ากลีบกุหลาบทางด้านซ้ายทับกลีบบัวสายและกลีบกุหลาบทางด้านขวา ตัดชายส่วนเกินด้านล่างออกให้ตรง ก่อนเข้ากลีบกุหลาบกลีบถัดไป เข้ากลีบกุหลาบต่อสลับซ้ายขวา จนครบจำนวน3ชั้น ระหว่างเข้ากลีบกุหลาบ ถ้าชายด้านล่าง กางออกให้ตัดให้ตรงก่อนเข้ากลีบกุหลาบกลีบต่อไป การประกอบตานกยูง วางตาชั้นในทับตาชั้นนอก ให้ยอดแหลมของตาชั้นใน อยู่กึ่งกลางของกลีบยกยอตาชั้นนอก แล้วเย็บติดด้านล่าง จากนั้นย้ายมาเย็บติดด้านบน ในการประกอบตานกยูงนี้ จำนวนชั้นของใบตองที่เย็บแบบค่อนข้างหนา จึงควรระมัดระวังในการเย็บและดึงด้าย เพื่อไม่ให้กลีบใบตองฉีกขาด พับใบตองเป็นรูปสามเหลี่ยม โดยพับเฉียงลงจากกึ่งกลางเล็กน้อย และพับอีกด้านหนึ่งทับ พลิกกลับจะมีลักษณะคล้ายกรวย นำตานกยูงสวมลงในสามเหลี่ยมแล้วเย็บติด